ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มคือเก่าคือเดิมนะครับอ่ามาพบกับมาพ้อกับบรรยากาศอ่ายามมื้อแลงนะครับสี่โมงแลงนะครับแดดกะ กำลังสิ ตกนะครับอันก็อยู่หลังคอกงัวนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับสาเหตุนะครับสาเหตุที่เฮ็ดให้งัวแท้งลูกนะครับ อ่าซึ่งมันเป็นปัญหาหนึ่งเลยนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับบ่ว่าสิเป็นมือใหม่หรือว่า อ่าผู้ที่เลี้ยงมาโดนแล้วนะครับ ที่ยังบ่ฮู้นะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวกับสาเหตุนะครับของการเกิดอ่า เกิดแท้งได้นะครับกะ ก่อนอื่นเลยผมกะสิบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมได้เอามาเว้านี่ มันกะสิมีที่มาแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้ที่เขามารับฟังรับชมแน่นอนครับอ่ากะสิมาเว้ากันเลยนะครับสาเหตุหลักๆนะครับผมกะได้คัดหลักกันมาแล้วนะครับก็คือมีอยู่ สี่สาเหตุหลักๆนะครับไปฟังสาเหตุที่หนึ่งกันเลยนะครับอ่าเกิดจากโรคแท้งติดต่อนะครับซึ่ง อ่าโรคแท้งโรคนี้สามารถติดต่อกันได้นะครับหลายทางบ่ว่าสิเป็นการผสมจริงนะครับ แล้วก็อ่า พาหะต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นยุงแมลงหรือว่าอ่าแมงเหลือกอิหยังต่างๆนะครับที่เป็นพาหะของการติดต่อโรคนะครับแล้วก็ งัวตัวใดที่เป็นแล้วนะครับหามันก็สามารถแพร่ระบาดได้นะครับภายใน อ่าภายในคอกแล้วก็สามารถแพร่ระบาดไปหางัวตัวอื่นได้นะครับและ อ่า มันสิแท้งได้นะครับก็ต่อเมื่อแบบ มีงัวแม่มีลูก ห้าถึงหกเดือนขึ้นไปนะครับก็เป็นอ่า แท้งออกมาได้นะครับแล้วก็วิธีนะครับวิธีการป้องกันนะครับก็คือเราต้องมีการเฮ็ดวัคซีนนะครับเฮ็ดวัคซีนให้กับอ่า แม่งัวเฮานะครับเพื่อ เพื่อป้องกันนะครับสามารถเฮ็ดได้ตั้งแต่งัวอายุสามเดือนขึ้นไปนะครับ เฮ็ดอ่า ฉีดเข็มเดียวครับฉีดเข็มเดียวตลอดชีวิตนะครับก็สามารถป้องกันโรคนี้ได้นะครับ และก็อ่า ถ้าคอกใด เป็นแล้วนะครับถ้าคอกใดเป็นแล้วเราก็ต้องมีการ มีการอ่า แจ้งนะครับแจ้งทั้ง สัตวแพทย์หรือว่ากรมปศุสัตว์นะครับเพื่อให้มาตรวจเลือดทุกหนึ่งปีนะครับเพราะว่าโรคนี้สามารถติดต่อจากสัตว์ ไปหาคนได้นะครับมันก็สิเป็น อันตรายนะครับสำหรับผู้เลี้ยงนะครับบ่ว่าสิ ติดต่อได้ทั้งการสัมผัสนะครับหรือว่าการบริโภคนะครับบ่ว่าสิเป็นนมหรือว่า เนื้อเนื้อสดนะครับเนื้อบ่สุกจังซี่นะครับเป็นต้นนะครับ ครับสาเหตุที่สองนะครับก็คือ สาเหตุก็คือการชนกันของแม่งัวนะครับ เช่นนะครับ คอกใดที่เลี้ยงร่วมกันนะครับ หรือว่าปล่อยปล่อยเลี้ยงร่วมกันหลายๆนะครับ แล้วเกิดการชนกันนะครับ หรือว่าการ กระทบกระแทกกันนะครับ การกระโดดโลดเต้นนะครับ มันก็สิเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้งัวแท้งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเฮา มันชนกันนะครับ โดยเฉพาะชนด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างแบบกระแทกไปถึง ลูกข้างในนะครับ มันอาจสิเฮ็ดให้งัวเฮาแท้งได้นะครับ วิธีป้องกันนะครับ วิธีป้องกันก็คือ ถ้าเฮาฮู้ว่างัวแม่ใดท้องนะครับ ก็คือควรแยกนะครับ แยกออกมาเป็นคอก คอกเดียวเลยนะครับ ก็คือตัวใดท้องก็ให้เพิ่นอยู่จั่งซี้นะครับ อยู่เป็นงัวท้องไปเลย แล้วก็ แม่ใดที่ว่าชนหรือว่าตัวใดชนหมู่นะครับเฮาก็ ผูกไว้หรือว่าล่ามไว้นะครับ เพื่อสิลดปัญหานะครับ ลดปัญหา การชนกันนะครับ ของงัวเฮาได้นะครับก็ เป็น ปัญหาหลักๆนะครับ ที่เกษตรกรอาจอาจสิยังบ่ฮู้นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับก็คือ การได้รับสารเคมีนะครับ เวลาเฮา ไปตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าทางอื่นจั่งซี้เวลานาเฮ็ดนาหรือว่าบ่มีหม้องเลี้ยงหม้องปล่อยนะครับเฮาก็สิไปหาหญ้าทางอื่น ซึ่งเฮาบ่ฮู้ได้เลยนะครับว่า หญ้าที่เฮาไปหานี่มันสิมีสารเคมีหรือว่าอิหยังแหน่นะครับ มีการฆ่าแมลงหรือว่าอิหยังที่ว่าใช้สารเคมีนะครับ แล้วเวลางัวเฮากินเข้าไปแล้วนะครับ มันก็สิ เวลางัวกินแล้วได้รับสารเคมีนะครับ มันก็สิเกิดอาการแท้งนะครับ วิธีนะครับ วิธีป้องกันง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าให้มันเพียงพอนะครับ ให้มันเพียงพอสำหรับงัวสำหรับควายที่เฮาเลี้ยงภายในฟาร์มนะครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้ ไปไอ้หาความเสี่ยงภายนอกเข้ามาภายในฟาร์มนะครับ มันก็สิลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปัญหาที่สี่เลยนะครับก็คือ แม่แม่งัวไข้นะครับ มีอุณหภูมิร่างกายที่สูงนะครับ แล้วบัดทีนี้ เฮาก็สิต้องรักษาหรือว่าฉีดยานะครับ มันก็ต้อง มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับยาที่เฮาต้องใช้นะครับ โดยเฉพาะการที่ว่าเฮาเนี่ย ฉีดยาเองนะครับบ่ได้ให้หมอมาฉีดนะครับเฮาก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับยาตัวนั้นๆนะครับ เพราะว่า ยาบางตัวนะครับ มีสารสเตียรอยด์หรือว่า ปฏิชีวนะนะครับบ่สามารถฉีดในงัวท้องได้นะครับ มันก็สิ ฉีดเข้าไปก็สิเฮ็ดให้งัวแท้งหรือว่า อ่า กะงัวแท้งนะครับ หรือว่าลูกตายนะครับ อย่างเช่นนะครับ ยา อ่าเด็กซ่านะครับ มันก็ถ้าฉีดเข้าไปก็แท้งในทันทีนะครับ แล้วก็ ถ้าฉีดในงัวให้ลูกนะครับ น้ำนมก็สิแห้งไปเลยนะครับ มันก็เป็นอ่า สาเหตุนะครับ ที่เฮ็ดให้งัวแท้งลูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีความรู้นะครับเราก็ต้องศึกษาหรือว่าปรึกษาอ่าสัตวแพทย์นะครับ ก่อนที่ว่าเราสิ ฉีดยาอิหยังต่างๆ ว่ายาตัวนี้มันสามารถใช้กับงัวท้องได้บ่จั่งซี้นะครับ มันก็สิ ลดปัญหาหรือว่า บ่เฮ็ดให้งัวเราแท้งได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรารู้แล้วมันก็สิ เป็นความรู้ให้กับเราแล้วก็อ่าทั้งงัวทั้งหยังก็สิปลอดภัยนะครับ แล้วอ่าคำถามที่ผมได้ พบบ่อยนะครับสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาถามนะครับว่า งัวตั้งท้องนี่สามารถอ่าฉีดยาหรือว่า อ่าฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดยาถ่ายพยาธิได้บ่นะครับก็ตามหลักแล้วก็คือฉีดได้นะครับ แต่ว่าเราต้องควรระวังนะครับ เวลาเราอ่าจับเพิ่นเข้าซองหรือว่า ไอ้สิฉีดยาเพิ่นเพิ่นก็สิมีการอ่าปฏิเสธนะครับ ก็คือมีการกระโดดโลดเต้นหรือว่าอิหยังต่างๆนะครับ เพื่ออ่าเอ้ยแล้วก็มันก็สิได้รับการ กระทบกระแทกนะครับ มันก็สิส่งผลนะครับส่งผล อ่าไปให้ในลูกนะครับ ให้มันมีการสมมุติว่ามันมันล้มนะครับ มันก็อาจสิเฮ็ดให้งัวเราแท้งได้นะครับ ก็คือ ช่วงเวลาท้องนะครับเราก็ปล่อยให้เพิ่นท้องแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นไอ้ ออกตามปกตินะครับเก้าเดือนนะครับ เพื่อ แล้วแล้วเวลามันคลอดออกมาจั่งซี้เราก็จั่งฉีดหรือว่ากรอกไปจั่งซี้นะครับ ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงจั่งซี้นะครับ หรือว่าถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับ แต่ว่าต้องมีความ อ่าระมัดระวังแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งท้องอยู่นะครับ ก็เป็นคำถามนะครับ อ่าแล้วก็อ่าสิ่งสุดท้ายเลยนะครับ ที่ผมสิบอกก็คือ อ่ากว่างัวเราสิ ตั้งท้องนะครับเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน ถ้าเราบ่ใส่ใจปัญหาเหล่านี้นะครับ มันก็สิ เฮ็ดให้เราเสียเสียทั้งเสียดาย เสียดายเวลานะครับ เสียดายทรัพย์สินนะครับ ที่เราได้เสียไปนะครับ กว่าสิได้ลูกงัวแต่ละตัวนะครับ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะครับเราก็ เอาใส่ใจแหน่จักหน่อยนะครับ และนี่ก็เป็นอ่าปัญหาหลักๆนะครับสี่ปัญหาหลักๆนะครับ ที่ผมได้เอามาบอก มาเว้าให้แล้วก็มาเล่าสู่ฟังนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับสิเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ กะช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการที่คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มกะ เอาสาระดีๆนะครับมาฝากพี่ต่อน้อง เพียงเท่านี้ครับกะเจอกันคลิปหน้าครับกะกดติดตามไว้นำนะครับนะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ